สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มา พูดถึงเรื่องการลอกหญ้าลอกวัชพืชขึ้นจากบ่อนะครับ อยู่ว่างๆกัน ช่วงนี้ ไม่ได้ไปไหนนะครับ อันนี้ก็ลอกไปบ้างพอสมควรละ เพื่อนๆจะเห็นจากคลิปเก่าๆ คลิปเก็บเห็ดนะครับ ว่าวัชพืช รกมากนะครับลอยอยู่ในน้ำอันนี้เอาขึ้นมาบ้างแล้วแนวตลิ่งเนี่ยนะครับ ฟากนี้ก็โล่งไปเยอะยังเหลือ แถวนู้นอีก เดี๋ยววันนี้มาลอกกันอีกเล็กน้อย ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆมาแชร์กับเพื่อนๆว่า เราใช้เชือกเนี่ยนะครับแล้วก็เอา รถลากมันขึ้นมา แต่ต้องมีหน่วยกล้าตายลงไปผูกหน่อยนะครับ
สวัสดีจ้า กลัวเพื่อนๆเบื่อเก็บเห็ด
วันนี้มาเก็บ หญ้ากันแล้วกันนะครับ อันนี้เราเอาขึ้นมานะครับ น่าจะ เยอะอยู่ครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เอาขึ้นง่ายๆนะครับคนดึงนี่ไม่ขึ้นเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าแน่นไปหมดเลยราก เพิ่มพื้นที่ให้ บ่อปลาของเรานะครับ ทำอะไรครับ
ทำตะขอเกี่ยวเชือกค่ะ ลงไปอ้อมมัดแล้วแขนสั้นค่ะแขนเล็ก มัดได้นิดเดียว อยากได้เยอะๆจ้ะเดี๋ยวจะเอาเหล็กนำทาง <laughs> เพราะว่าหญ้าเขาหนามากเลยจ้ะ
เผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียไป มีที่แล้วก็ ว่างๆก็ไปทำเองได้นะครับ เราก็ทำกันเองไม่ได้จ้างใคร
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ <laughs> ถ้าคิดบวกนะคะไม่คิดอะไรมากก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะจ๊ะ ใช้แรงมหาศาลมากค่ะ
แต่แนะนำให้ใช้มัดเอานะครับเพื่อนๆเหล็กเราเอาไปทำเป็นตะขอและเกี่ยวนี่เหล็กก็ง้างนะครับ
บางที เชือกขาดจ้ะแล้วเหล็กง้างอย่างเงี้ยค่ะบางทีเรางอเป็นตะขอ เราดึงอะค่ะด้วยความที่แรงสูงมาก เหล็ก ข้ออ้อยยังยืดเลยนะจ๊ะ ยิ่งเหล็กอย่างนี้ยิ่งไม่ใช้ไม่ได้เลยจ้ะ
อันนี้น่าจะเป็นเหล็ก6 มิล
พอเขาเราดึงแล้วพอเขายืดอ่ะ
9 มิลอะไรประมาณนี้
มันก็จะดีด
ข้ออ้อย
แรงมากค่ะอันตรายนะคะ
12 มิลก็ยังง้างเลยนะครับ ถ้าเชือกเนี่ย
ข้ออ้อยเราไปไหนละ
ไปไว้ไหนแล้ว
ที่มันยืดตรงๆอ่ะเอามาให้เพื่อนๆดูน่าจะอยู่ทางนู้น
เราก็ไปมัดเนี่ยนะครับพอประมาณแล้วเราก็ลดลากขึ้นมา แต่ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับที่ทำมาสัก2 วันละ แล้วก็
ใช้
ใช้ รถเก่าเนี่ยนะครับรถแวนลากขึ้นไป อันนี้ก็ มีหน่วยกล้าตาย ลงไปมัดให้ก่อนนะครับ
ใครมีไอเดียที่เจ๋งแนะนำมาได้นะจ๊ะ เราก็ลองผิดลองถูก
เพื่อนๆบอกก็ไปจ้างแมคโครมาจบเลย
ไม่เอาค่ะว่างอยู่แล้ว ทำวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ
ช่วงนี้เห็ดก็คลิปล่าสุดนะครับที่เก็บ ฟากนู้นก็
เฮ้ยไปถ่ายเห็ดให้เพื่อนๆดูก็ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเลยไปหน่อย ฟากนู้นก็ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับไม่ได้ลดน้ำเท่าไหร่มันแล้งนะครับเสียดายน้ำมันก็ฝ่อไปบ้างเยอะพอสมควร นี่นะครับเพื่อนๆก็ ต้องลงไป คนหนึ่งนะครับ เพื่อไปมัด
หนามากค่ะ
จะหนามากนะครับทั้งหญ้าไทรทั้ง ผักไม่รู้เรียกอะไรนะครับเลื้อยๆในน้ำนี่ลาก หนักมากครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับว่างเราก็ทำ เคลียร์ออกไปพอประมาณ เหมือนได้ พื้นที่บ่อกลับคืนมาเยอะขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ 2-3 ปีที่แล้วคือแล้งจนน้ำไม่เหลือเลยนะครับโซนนี้ ปลาตายหมดเลยนะครับ ปีนี้ยังดีครับยัง มีเก็บน้ำไว้ ลดเห็ดได้ เดี๋ยวว่าจะซื้อปลามาปล่อยเพิ่ม บอกซื้อปลามาปล่อยเพิ่มมีคนหันมามองควับเลยครับเพื่อนๆในนี้ก็มีอยู่นะครับล่าสุดปีที่แล้ว ซื้อปลาบึกมาปล่อยเอาไว้ตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว 6-7 ตัวนะครับ เพื่อนๆก็มัดไปธรรมดาเนี่ยนะครับ ใช้เชือกดีกว่าที่จะทำเป็นตะของ้างเลยนะครับ แล้วโยนตะขอลงไปก็ไม่ใช่ลงไปเกี่ยวนะครับมันแน่นนะครับ ลากแล้วนะครับ
คะ
ลากแล้วนะ
จ้า ลากเลยจ้า เหมือนหนูจะมัดน้อยไปหน่อยอ่ะ ไปเลยจ้า ไปไป ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะจ๊ะ เรา นี่จ้ะ ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ขึ้นมาแล้วจ้า นู่นจ้ะรถอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวหนูดึงเชือกก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะขึ้นมาแล้ว โอเค ถอยเลยจ้า ต้องดึงเชือกมานะจ๊ะ เดี๋ยวรอรถจะทับ โอเค ลูกปลาไหลนะคะ ติดขึ้นมา ตัวไหนที่เราเห็นเราก็โยนกลับไปจ้ะ
ก็ ขึ้น
ขึ้นมาอยู่นะจ๊ะ
ขึ้นมาอยู่ครับ
แต่หนูมัดน้อยไปหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆ จะได้ไม่หนัก เนี่ยไมยราบก็ยังขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราดึงกันเองนี่ไม่มีทางเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยค่ะ หนักมาก
ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่2 เมื่อวานนี้ทำไปกันได้เยอะมากนะครับ ขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นนะครับ โล่งโล่งไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทยอย มัดแล้วก็ลากๆดึงขึ้นมานะครับ เหลือทางนู้นอีก กลุ่มหนึ่ง คิดว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจก่อนก็ เป็นพรุ่งนี้
โอ้โห รอบนี้โคตรเยอะ ถอย ถอยมา ถอยมาเลยจ้า ถอยมาเลยจ้า ตรงมา ตรงมา ตรงมาเลยจ้า ตรงมาเลย มาอีก มาอีก โอเค ป้าเดี๋ยวก่อนนะหยุดก่อนนะถอยมานิดนึง ต้องมีปลาไหลติดมามั่งอะ
ครับเพื่อนๆวันนี้เราคาดว่าเราน่าจะเสร็จกันนะครับ ขึ้นมานี่ 2-3 ตันนะครับผมว่า
หนูว่า3 ตันนี่มั้ง เยอะมากหนักมาก
ดูความสวยงามนะครับเหลืออีก เล็กน้อยวันนี้เสร็จแน่นอน บ่อจะกว้างขึ้นเลยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เราเสร็จจนได้นะครับ ที่เอาขึ้นมานะครับ สวยงามเลยนะครับ เพิ่มพื้นที่ ของน้ำ เพิ่มพื้นที่ให้บ่อ อันนี้เป็นก้อนสุดท้ายนะครับ
ก้อนสุดท้าย
ก้อนสุดท้าย เดี๋ยวลากขึ้นมาก็จบ
เสร็จง่าย
ก็ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เผื่อไปเป็นไอเดียนะครับ จะไป ดึงวัชพืชดึงอะไรทำกันเองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอ ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตร-ช่าง บ้านๆด้วยนะครับ